บักพีบาบักจ่ามึงโอ้ยไปตีเข้ามาเมื่อยบุมเมื่อยห้อนกว่าห้อนมานั่งพักพ่อนแทมทึกด่าอีกแมนแล้วค่อยนีน่นพีบ่บ้าค่อยนินมันจ้ามันโง่เข้างเฮียนก็มีแต่โอนหนึ่งครึ่งปีซองในคู่ บุหูนั่งซื้อแล้วนี่นะคันบุมีเวียกมาซ้อยคอยตีเข้าได้ดูจิปันเฮกินนี่นะคันเจ้าสลาดเจ้ามีเงินมีคำคันเจ้าลวยฮันขอเฮอช่วยเลือดคอยแดคอยกระสู้สุดความสมมารถแล้วทุกมือนี่ยังบุมียู่มีกินเมื่อวานนี่ลูกสาวคอยโทรมาห้าคอยบอกเฮอซือ้อเสื้อก,กีฬาเขาเจ้าจะไปแข่ง่าเส้น บบมีเงินซื้อมือนี่มันบุไปองเฮียนมันโทรมามือเศร้านี่คอยกระบ,บูเน่เจ็ดแล้วจ้ากะจาโง่ก็โง,องอ่อันได้กับนบบมีเหดให้ไตคอนทุกมือเดยเอาสบูน่นี่ไปใส่ล่างหน้าเด้อสบู่นี่แมนสบู่มีมีว้าวล่างแล้วหน้าข้าวหน้าใสอาบน้ำก็ะได้ขี้ไขก็ะอ,อกดีสะวัวกอกข้เนอเอาไปใส่ ตอนนี้และคอยแต่งกินกินเขาช่วยก่อน